สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำเมนูง่ายๆแต่รสชาติอร่อยมาก นั่นคือ ผัดเต้าหู้ซอสพริกเผา วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้มีดังนี้ครับ เต้าหู้ขาวหั่นเป็นชิ้นพอดีคำพริกเผาอย่างดี กระเทียมสับ หอมใหญ่หั่นเป็นชิ้น ใบโหระพา เตรียมเครื่องปรุง ซอสหอยนางรม น้ำตาล ผงปรุงรส น้ำสามช้อนโต๊ะ เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบ เราจะหั่นเต้าหู้ให้เป็นชิ้นพอดีคำก่อน จากนั้นซับเต้าหู้ให้แห้งเล็กน้อย เพื่อไม่ให้เต้าหู้ติดกระทะเมื่อทอด ต่อไปเราเริ่มผัดเครื่องครับ จุดแก๊สตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอม ตามด้วยพริกเผา หอมใหญ่ ผัดหอมใหญ่จนเริ่มนุ่ม เติมน้ำเปล่าประมาณสามช้อนโต๊ะ เพื่อให้ซอสไม่ข้นจนเกินไป ตอนนี้เราจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ และเติมน้ำตาลเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดี หลังจากที่เราได้ซอสพริกเผาเรียบร้อยแล้ว ให้เราใส่เต้าหู้ทอดลงไปผัดในซอสเลยครับ คลุกเคล้าให้เต้าหู้เคลือบซอสอย่างทั่วถึง แล้วใส่ใบโหระพาลงไปผัดเบาๆ แค่พอให้ใบโหระพาสุกและส่งกลิ่นหอม ตอนนี้ผัดเต้าหู้ซอสพริกเผาของเราพร้อมแล้วครับ กลิ่นหอมของพริกเผาและใบโหระพากระจายไปทั่วห้องเลยครับ ทำให้เมนูนี้น่าทานมาก จัดเสิร์ฟกันโดยเลือกจานที่เหมาะสม แนะนำเป็นจานขนาดกลาง มีพื้นเรียบ เช่นสีขาว เพื่อให้สีสันของเต้าหู้และซอสพริกเผาโดดเด่นขึ้น จากนั้นเพิ่มใบโหระพาสดวางตกแต่งด้านบนเต้าหู้เล็กน้อย เพื่อให้จานมีสีเขียวสดใสตัดกับซอสสีแดงเข้ม เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหอมมะลิ หรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ ก็เข้ากันดีครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้เมนูผัดเต้าหู้ซอสพริกเผา ที่ทั้งอร่อยและจัดจานสวยงามน่าทาน พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของผมไว้ เพื่อรอชมเมนูต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ